สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวเหนียวนะ กินข้าวเหนียวกับผัดเครื่องในนี่ค่ะ เครื่องในตับไก่อะไรทุกอย่างนะนี่ อร่อยมาก นี่ค่ะ ข้าวเหนียว10 บาทเยอะไหม เยอะนะ แล้วเราก็มีผักลิ้นฟ้าด้วยนี่ค่ะ20 บาทอันหนึ่งแพงไหม ไม่แพงนะ เราก็หั่นแบบนี้หั่นแบบนี้ เรามากินกับ พริกป่นเนี่ย พริกป่น เดี๋ยวจะให้ดูนะ พริกป่นเรากินกับ พริกป่นเราใส่น้ำปลาร้าเฉยๆนะ อร่อยลิ้นฟ้าสดๆอ่ะ อร่อย เนี่ย พริกเผ็ดนะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ใบกะเพรา หาตับก่อน อร่อย เอาน้ำปลาร้าและพริกป่นเฉยๆ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ตับ ตับ อร่อย มาจ้ามากินด้วยกัน กินข้าว ทำคลิป คลิปยาว วันละ3คลิปก็คือกินข้าวเช้าเที่ยงเย็น ก็ได้แล้ว คลิปละ3 นาที <coughs> โอเค